สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับ ช่วงนี้เราจะได้ยินข่าวเรื่องเอ่อเกี่ยวกับพวกนักการเมืองที่กำลังตรวจเช็คตรวจสอบเรื่องสแกมเมอร์นะครับ จะดูดีว่าใครอ่ะที่จะเข้ามาจัดการในพวกแก๊งสแกมเมอร์หรือว่าไอ้พวกมิจฉาชีพนะครับไอ้ที่มาตั้งแบบหลอกลวงประชาชนทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ ข่าวเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเลย ผมกำลังเจอกับตัวเลยนะครับ ผมก็เลยจะเอาเรื่องเนี่ยนะครับมาแชร์ให้ ประชาชนหรือว่าคนหรือ เอฟ ซี คนที่ติดตามผมเนี่ยได้ดูได้รับรู้เลยว่ามันก็มีวิธีนี้อีกเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ามันจะโทรศัพท์มาหาเราแล้วมาหลอกลวงหรือมาให้เราสแกนหรือจะมาให้เรา เอ่อทำอะไรล่ะ ธุรกรรมทางการเงินมาหลอกลวงผ่านแอปผ่านนู่นผ่านนี่อะไรเงี้ยว่ามันก็มีหลายอย่างที่มันจะเข้ามาหาเรานะครับ แต่ในเคสกรณีของผมเนี่ยนะครับ ผมที่มาแชร์ให้ดูเนี่ยนะครับ มันก็เกิดในสิ่งที่บางครั้งเราก็ บางทีก็คิดไม่ถึงเหมือนกันนะ ว่ามิจฉาชีพมันจะมาในลักษณะแบบนี้นะครับ มิจฉาชีพในที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันตั้งเป้าหรือว่า เขาเรียกว่าต้องการที่จะมาเล่นเกี่ยวกับพวกร้านไอทีร้านคอมพิวเตอร์เลยนะครับนี่นะฮะ มันก็เลยมาเจอ ที่ผมเจอเนี่ยวันที่ผมจะทำคลิปเนี่ยนะครับวันนี้อาจจะทำคลิปในวันที่ห้า แต่ว่าที่ผมเจอเนี่ยคือวันที่สองวันที่สาม นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเลยนะครับมันจะมีการตั้งตุ๊กตาขึ้นมานะครับสองตัวด้วยกัน นะครับเพื่อที่จะมาเป็นตัวหลอกล่อเรานะครับ กรณีแบบนี้เนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นกับคนที่โดนไปแล้วนะครับเขาก็เอาไปโพสต์ไว้ใน Google นะครับโพสต์ไว้ในเขาเรียกว่าแบ็คลิสต์มิจฉาชีพละนะครับ ถ้าใครใครไปดูในใน Google โค้ดใน Google ก็จะเจอนะครับแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับก็คือเนี่ยครับมันก็คือมาหลอกล่อเรานะครับมาทำทีว่าตีสนิทหรือว่าทำทีว่าจะสั่งซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เริ่มแรกเลยนะครับมันจะมีการโทรศัพท์เข้ามาก่อน ไอ้เบอร์โทรศัพท์ของผมเนี่ยผมก็ลงนะไอ้ฮูคอไว้เนี่ยใครที่เป็นมิจฉาชีพโทรเข้ามามันจะโชว์แต่ไอ้เคสนี้ดันไม่โชว์ครับไม่โชว์นะครับมิจฉาชีพ มันก็บอกว่าจะสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ว่าเราเป็นร้านคอมใช่ไหมบอกใช่ จะสั่งซื้อคอม มันจะ add ไลน์เราก็เลยบอกว่า add ไลน์ไปที่เบอร์ได้เลย พอ add ไลน์คุยกันจะสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ไปให้โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับในกทมนะครับ โดยที่แอบอ้างโรงเรียนนั้นมานะครับตั้งชื่อโรงเรียนนั้นมาแอบอ้างว่าจะให้เนี่ยรผอ.บอกว่าต้องการคอมพิวเตอร์ให้กับห้อง คอมพิวเตอร์ทั้งหมดสิบเครื่องนะครับให้เสนอราคาไปหน่อยนะครับก็เสนอราคาไปนะครับคุยกันเขาก็ตกลงว่าโอเคเอาเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับสมมติเราคุยวันที่สองพรุ่งนี้วันที่สามจะโอนเงินให้ช่วงบ่ายนะครับ เราก็คิดว่าเขาอนุมัติละแต่เราตั้งใจไว้แล้วว่าถ้าไม่มีการโอนเงินใดๆเราก็จะไม่ซื้ออุปกรณ์ไม่ต้องซื้ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่คือสิ่งที่เราตั้งไว้แล้วว่าเราจะไม่ซื้อไม่ทำอะไรในเด็ดขาดนะครับทำแค่ใบเสนอราคาไปให้นะครับคราวนี้ก็ผ่านไปนะครับ ขึ้นไปวันที่สามนะครับ จากวันที่สองมาวันที่สามวันที่สามนี้วันที่ต้องกำหนดการโอนเงินมาเพื่อเพื่อจะทำการมัดจำหรือทำการซื้อคอมพิวเตอร์มาประกอบแล้วก็ส่งให้กับเขานะครับ นะฮะ เราก็ทำการ รอนะฮะรออันนี้ มันก็ติดต่อมาบอกว่าเนี่ย ทางโรงเรียนเนี่ยนอกจากจะได้อยากได้คอมพิวเตอร์แล้วยังอยากได้โต๊ะนักเรียนอีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตัวนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงดีนะครับพอรู้จักที่ไหนได้บ้างไหมนะ การถามแบบนี้คือหลอกล่อให้เราแบบว่าเราก็ไม่รู้จักใครเพราะว่าอะไรที่เป็นครุภัณฑ์เนี่ยเราจะไม่รู้จักเลยนะครับเราก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็เลยแบบว่าพูดคุยกับเราไปสักนิดนึงก็เลยบอกว่าพี่ไปช่วยเป็นตัวแทนได้ไหมเขาบอกเรานะครับบอกผมว่าให้ช่วยเป็นตัวแทนในการติดต่อไปยังบริษัทนี้ได้ไหมโรงงานนี้เดี๋ยวจะให้ลิงก์ add ไลน์นะครับ add ไลน์นะครับก็คือว่าไม่สามารถติดต่อเองได้เนื่องจากว่าเราโรงเรียนเนี่ยคนเจ้าหน้าที่ครุภัณฑ์คนเดิมเนี่ยดันไปมีปัญหากับทางเจ้าของโรงงาน หรือในเชิงชู้สาวนะครับปรากฏว่าทางเมียเจ้าของโรงงานจับได้ก็เลยขึ้นแบ็คลิสต์ว่าไม่ขายของให้กับโรงงานให้กับโรงเรียนนี้นะครับจากโรงงานให้กับโรงเรียนนี้นะครับ ก็เลยให้เราเป็นตัวแทนเพื่อติดต่อเป็นสื่อกลางระหว่างการดิวการซื้อจากไอโรงงานนี้นะครับก็ให้ที่อยู่ไลน์มานะครับขั้นตอนต่อไปไอเรื่องคอมพิวเตอร์ยังไม่การโอนเงินนะครับไม่อาโอนเงินอะไรเลยนะครับนี่คือนี่คือจุดหนึ่งที่เราผิดสังเกตละ หลอกล่อให้เราไปทำการติดต่อซื้อโต๊ะนักเรียนนะครับ ผมก็ทำการติดต่อไปทางไลน์ไปยังบริษัทไอไอโรงงานเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยครับเป็นโรงงานทำเฟอร์นิเจอร์ นะครับก็ติดต่อไปเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยคุยกันนะครับให้ทำใบเสนอราคามาสรุปราคามาเท่านี้เท่านี้นะครับ โดย ราคาที่ไอคนเนี่ยไอตุ๊กตาตัวแรกเนี่ยนะครับมันบอกว่าราคา สามพันเจ็ดร้อย เนี่ย ตั้งมาเลยพอ สามพันเจ็ดร้อย คูณเข้าไปด้วย หนึ่งร้อยหกสิบตัวเนี่ยมันตก ห้าแสน กว่าบาทนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่น แล้วกรณีที่เราดูคุยได้สมมติเราคุยได้ผมผมคุยได้ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ปรากฏว่าคูณออกมาแล้วมัน สามพันเก้าหมื่น ไอ้ สามหมื่น ไอ้ สามแสนเก้าหมื่น นะครับมันก็มีส่วนต่างอยู่ประมาณ สองแสน ก็บอกว่าให้เสนอราคาไปเต็มเลยส่วนต่างพี่ก็เอาไปจัดการพี่เอาไปเลยอะไรเงี้ย ไอ้จุดนี้แหละครับมันก็ทำมาว่าถ้าใครคิดว่าเงินตัวนั้นมันเยอะก็เอาไปหลอกล่อให้ทำให้รู้สึกว่า จะอยากได้เงินตรงนั้นนะครับแต่เราก็อดคิดไม่ได้ว่า มันเป็นไม่ได้หรอกที่บิลมันออกไปแล้วเนี่ยมันซื้อแล้วมันต้องได้ราคาตามนั้นอยู่แล้วมันไม่อยู่ๆจะออกมาราคาที่ มีส่วนต่างเยอะขนาดนี้เป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เลยเริ่มชักเริ่มเอะใจแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ทำการคุยกับไอ้เจ้าโรงงานเนี่ยนะครับก็ส่งราคาอะไรให้เสร็จแล้วเนี่ย เรียบร้อยเลยแต่มันจะมีข้อความหนึ่งที่อยู่ในไลน์ที่เราคุยทางไลน์นะครับอันนี้คุยทางไลน์หมดนะไม่มีการคุยโทรศัพท์คุยนะครับ พอกดเข้าไปดูแล้วมันส่งข้อความมาข้อความหนึ่งมันบอกว่าถ้าเรามีการ confirm เสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เรา confirm แล้วนะว่าโอเคสั่งซื้ออะไรตามนี้ นะครับ แต่ไอ้ทางเนี้ยไอ้ไอ้ตุ๊กตาตัวแรกเนี่ยโหเร่งรัดเรามากเลยต้องการด่วนต้องเอาวันนี้เลยนะครับคุยงานกันตอนสี่โมงเย็นต้องการวันนี้เลยเราก็บอกวันนี้นะมันส่งของยังไงทัน ใครจะทำยังไงจะต่อประสานงานยังไงทันเรารู้เลยว่าผิดปกติละมันเป็นไปไม่ได้ที่จะมาต้องการด่วนอะไรขนาดนี้นะครับเงินก็ยังไม่โอนแต่อยากได้ของด่วนอันนี้ผิดปกติแล้วนะครับ แล้วก็พอคุยเสร็จแล้วส่งใบเสนอราคาทุกอย่าง confirm แล้วปรากฏจะมีข้อความข้อความหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าเรามีการ confirm แล้วเนี่ยนะมันจะผิด กฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมันมีการส่งข้อความแรกนี้มาข่มขู่เลยถ้าเมื่อไหร่ที่มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า confirm นะครับตามมาตรา สี่ห้าสามถึงสี่ห้าสี่ นะครับผู้ใดที่ซื้อและตกลงซื้อขายกันในตัวสินค้าและราคากันแล้วเนี่ยถือว่าสัญญาซื้อขายเป็นอันว่าสมบูรณ์นะครับนี่กฎหมายข้อนี้นะครับถ้าลูกค้าสั่งของยืนยันแล้วทางแชททางตกลงเรื่องราคาต่างๆที่อยู่คุณมีหลักฐานชัดเจน ก็ถือว่าสัญญาซื้อขาย นะครับแล้วลูกค้ายังไม่ได้ชำระเงินนะครับถือว่ามีการซื้อขายแล้วนะ สัญญามีซื้อขายแล้วสัญญาซื้อขายแล้วแล้วก็แม้แต่ลูกค้ายังไม่ชำระเงินอ่านี่ข้อนี้พอส่งใบเบิกของนะครับนู่นนี่นั่นมานะครับ พอเสร็จปั๊บไอ้ตุ๊กตาตัวแรกไม่ยอมโอนเงินเพื่อให้ทำการมัดจำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมีการมัดจำด้วยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มัดจำเนี่ยมันก็จะไม่บอกว่าประมาณว่าไม่ส่งของนะครับ ไอ้คนนี้ก็ไม่ยอมส่งโอนเงินมาให้ผมผมก็ไม่ยอมที่จะ ทำอะไร confirm อะไรใดทั้งสิ้นเพราะเราผิดปกติแต่ว่า ไปดูในใบอินวอยส่งของเป็นวันเขาเรียกว่ามาจากสุราษฎร์เป็นโรงงานบริษัทมาจากสุราษฎร์บอกมันจะส่งของได้ยังไงจากสุราษฎร์มาที่กรุงเทพในทันเวลาในวันนี้เพื่อต้องการด่วน ไม่เป็นไม่ได้ละหนึ่งนะครับเราก็เอ๊ะละนะครับเอ๊ะละครับคราวนี้เราบอกว่าไม่ได้ถ้าทางนี้ก็ไม่ยอมโอนเงินไอ้นี่ไม่ยอมโอนเงินให้เราต้องการให้เราส่งเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอะไรไปให้ทั้งๆที่คุยกันตอนแรกว่ายังจะไม่ไม่ต้องเป็นเอาใบกำกับภาษีหรืออะไรได้ก็ตามแค่ใบเสนอราคาแล้วก็ทำงานซื้อโอนเงินกันแค่นั้นก็จบ แต่จริงๆแล้วเนี่ยพอต้องการเอาใบเอาบัตรประชาชนของเราหรือไม่ก็เอาเลขจากประจำตัวผู้เสียภาษีเราไป ทำทีว่าถ้าไม่ได้ไปก็จะไม่โอนเงินมาให้เราเพื่อจะไปสั่งซื้อของ นี่แหละครับจุดนี้ที่ผมบอกว่าผมไม่ให้ ถ้าให้ก็ต้องให้ก็ต่อเมื่อต้องการแลกบัตรประชาชนกันทั้งหมดเลยแลกข้อมูลกันนะครับผมไม่ให้ คราวนี้ผมกลับไปย้อนไอ้ทางคุยกันระหว่างโรงงานที่ค้างกันอยู่เนี่ยมันก็ยืนยันว่าต้องการรีบส่งของเลยเนี่ยทันในเวลาเนี่ยไปประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงจากสุราษฎร์มากรุงเทพเนี่ยให้นัดได้เลื่อนได้เลยว่าจะเอาเมื่อไหร่อย่างนั้น confirm อะไรทุกอย่างเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นนะนะครับแต่ นะครับ เราก็ยังไม่พูดถึงการที่จะองค์มัดจำอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเราก็ผิดสังเกตเราตรงนั้นแล้วนะครับ คราวนี้ไอ้นี่ไม่ยอมโอนเงิน ผมก็เลยปฏิเสธทันทีเลยนะครับผมไม่สนใจในเรื่องว่าข้อความ ไอ้อะไรที่คุณข่มขู่ต้องไปชดใช้อะไรของคุณนะครับเราขอยกเลิกและ cancel เงินไม่ไม่ส่งมาเราไม่สามารถโอนเงินไปได้นะครับเราก็บอกเลยอะไรเงี้ยเราก็ทำทีเป็นพูดแบบว่าทำเป็นคนไม่รู้เรื่องว่าโอ้ขอโทษนะครับเพราะผมไม่สามารถที่จะโอนเงินไปได้ติดขัดเรื่องเงินนู่นนี่นั่นผมโอนไปไม่ได้ทำการแบบว่า มันก็ส่งมาเลยนะครับว่าคุณต้องชดใช้ค่าค่าเสียหายในกรณีที่เราไปยกเลิก ของมันนะครับมันจะมีอะไรนะนะครับค่ารถค่าที่จอดรถ หกพัน บาท ค่าแรงพนักงาน แปดพัน นะครับค่าเสียโอกาสของทางโรงงานอีก สี่หมื่น นะครับค่าเอกสาร พันหนึ่ง นะครับค่าปรับผิดสัญญา ห้าพัน นะครับทั้งหมดแล้ว หกหมื่น นะครับทั้งหมดแล้ว หกหมื่น นะที่เราไปต้องต้องตามตามมัน เราก็เอะใจแล้วเราก็เลยอืม ยุติทั้งหมดเลยโทรไปหาไอ้คนแรกไอ้ตุ๊กตาตัวแรกผมจะยกเลิกของคุณทั้งหมดนะครับเพราะว่าคุณไม่โอนเงินมาผมก็ไม่ทำอะไรผมก็ไม่สั่งซื้ออะไรให้คุณนะครับเพราะมันมีความผิดปกติ หนึ่งเนี่ย ผมรู้เลยว่านี่คือมิจฉาชีพผมพูดตรงๆเลยผมก็จะไปแจ้งความเพราะผมจะยกเลิกทั้งหมดนะครับ นะครับทุกอย่างนั่นก็คือยกเลิกทั้งหมดแล้วผมก็เลย ไม่สั่งซื้ออะไรผมก็เลยรวบรวมเอกสารที่ผมคุยในแชทในไลน์ทั้งหมดไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับ และคราวนี้พอแจ้งความเสร็จแล้วกลับมา ผมบล็อกหมดเลยนะครับบอกไอ้สองคนนี้เลยไอ้ตุ๊กตาตัวแรกกับไอ้โรงงานเนี่ยนะครับ บล็อกไว้ให้หมด ไม่ต้องคุยอะไรมันต่อละนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วเรื่องคือมิจฉาชีพเพราะอะไรได้ไหมครับผมก็กลับไปหาข้อมูลเว็บแรกที่ผมเห็นคือไปหาข้อมูลใน Google ไอ้โรงงานชื่อบริษัทนี้โดนแบ็คลิสต์ขึ้นใน Google ว่าเป็นมิจฉาชีพหลอกเงินคนนะครับเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วไม่ส่งของนะครับ นี่แหละอันนั้นแหละเราเราพอผมไปเจอนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่เราทำให้เราได้เอะตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเข้าไปดูข้อมูลเข้าไปดูข้อมูลที่ลึกๆทั้งหมดนะครับต้องสมัครเข้าไปนะเข้าไปดูข้อมูลลึกๆปรากฏว่าเราก็รู้ว่าเขาใช้ทุกอย่างเหมือนที่เราคุยกันโคเซตตอนนี้เลยทั้งหมดเลยที่เขาโดนคนแรก นะครับที่เขาโดนคนแรก หมดไป ห้าหมื่น ดีนะไม่โดนไปแสนสองเพราะว่า คนนั้นน่ะโดน ต้องโอนเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ามัดจำเฟอร์นิเจอร์ไอ้โต๊ะนักเรียน แต่ว่าเขาดันมีแค่ ห้าหมื่น เขาโอนไป ห้าหมื่น นั่นคือเสีย ห้าหมื่น เลยนะครับคนนั้นนะครับที่เขาไปขึ้นไว้นะครับ พอเราไปดูข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอะใจผมก็เอาไอ้รูปเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับ โต๊ะเก้าอี้เนี่ยนะครับไปค้นดูว่าชื่อเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของไอ้โรงงานที่อยู่สุราษฎร์ เราก็ไปค้นเฮ้ยทำไมชื่อนี้เนี่ยบริษัทเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้มันดันเป็นของบริษัทนี้อยู่อีกที่หนึ่งอยู่ที่นครพนม นะครับนั่นก็คือว่าไอ้บริษัทเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้นะครับมันไปขโมยข้อมูลรูปถ่ายนะครับไม่ว่าจะช่วงเอาของขึ้นรถแล้วก็โต๊ะเก้าอี้ต่างๆนะครับเอามาทำการหลอกลวงผู้คน นะครับ เสร็จนะครับ มันก็ไปปลอมแปลงโลโก้ เอาแค่ชื่อบริษัทแล้วก็ที่อยู่นะครับเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงโลโก้ทำอินวอยซ์ปลอม ทำใบส่งของใบเสนอราคาทุกอย่างปลอมหมดนะครับ นั่นแหละฮะ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้สมสงสารคนแรกนะที่เขาโดนนะครับคนแรกที่เขาโดนนะผมไม่รู้ว่าคนคนอื่นโดนหรือเปล่าเขาไม่มาทำไอ้เขียนแบ็คลิสต์ไว้ ในตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่าโดนคนนั้นโดนนะครับผมก็แค่ไปโพสต์ต่อเขาให้ก็รู้ว่าเนี่ยมันโดนมันไม่มีคนแบบนี้ขึ้นมาที่จะมาหลอก เกี่ยวกับพวกร้านคอมการสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ทำทีแบบว่าเออสั่งซื้อนะครับ ก็คือมันเป็นเรื่องที่แปลกตรงที่ว่าเราก็เอะใจว่าโรงเรียนโดนแอบอ้างชื่อผมก็โทรไปที่โรงเรียนเลยนะครับว่าบุคคลนี้มีการสั่งซื้อคอมพิวเตอร์แบบนี้จริงไหมแล้วก็สั่งซื้อโต๊ะคอมจริงไหมมันไม่มีจริงนะครับ และอันที่สองผมโทรไปยังบริษัทตัวจริงเลยนะครับบริษัทจริงๆของบริษัทที่เอามาหลอกเลยนะครับว่าเขาก็เข้าเสียชื่อเสียชื่อนะครับเพราะว่าโดนเอามาอ้างชื่อนะครับเขาก็บอกว่ามันไม่มีเรื่องนี้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเฟอร์นิเจอร์ขายภายในประเทศ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ที่เกี่ยวกับโต๊ะนักเรียน เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่ต้องการส่งออกเท่านั้น โอ้เขาชัดเจนเลยครับเพราะว่าเขาก็โดนแอบอ้างชื่อมานะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เรา ได้เจอนะครับว่ามิจฉาชีพมันก็ใช้ช่องทางแบบนี้เข้ามาตีสนิทมันตั้งก่อนนะครับเขียนว่า เขาเรียกว่าทำแผนของมันอะคือหนึ่งคือหลอกล่อให้ตายใจก่อนวันแรกพอวันที่สองเนี่ยโยนไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับโยนไปอีกเรื่องหนึ่งจากคอมพิวเตอร์ชุดหนึ่งก็โยนไปอีก การซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือโต๊ะนักเรียนนะครับนะสงสารคนแรกที่ที่เขาไปโพสต์ไว้นะเขาโดนเนี่ยค่าห้าหมื่นยังไม่พอนะเขาต้องไปเขาดันไปซื้อ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งทั้งที่ ไม่ได้รับเงินที่แท้จริงในการโอนเงินมัดจำเขาไปซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์มาประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะผมว่าน่าใช่ก็คงประมาณสัก หกเจ็ดหมื่นหักกำไรแล้วนะครับแต่ว่าก็เยอะเหมือนกันนะครับอันนั้นคือสิ่งที่เขาพลาดตรงที่ว่าการโอนเงินเนี่ยถึงจะเห็นสลิปส่งสลิปให้ก็จริงแต่เป็นสลิปปลอมเพราะเดี๋ยวนี้ เอ ไอ สามารถสร้างสลิปปลอมสร้างทุกอย่างปลอมขึ้นมาได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่เห็นยอดเงินเข้าไปในบัญชีเรื่องนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับผมจะแนะนำเลยนะส่วนตัวผมผมไม่ได้โอนเงินอะไรให้กับคนพวกนี้เลยแม้สักบาทเดียวนะครับผมแค่โดนคำข่มขู่ว่าถ้าเราไม่ไปซื้อมันแล้วดันไปยกเลิกสัญญามันเนี่ยมันจะต้องบอกว่าให้เราอ่ะไปเคลียร์กับมันที่ศาล พอเราผมไปแจ้งความที่สนสนบอกว่าก็ไม่ต้องไปเคลียร์อะไรมันแค่คำขู่ของมิจฉาชีพต้องกลัวทำไมอะไรเงี้ยบอกว่าแค่ผมก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วกันนะครับเพราะว่า มิจฉาชีพอะมาข่มขู่เราอะแล้วพาเราไปขึ้นศาลน่ะมันก็เป็นช่องทางที่ง่ายเราก็ไปหาข้อมูลว่าทุกอย่างที่มันทำมาเนี่ยคือเรื่องโกหกและเรื่องปลอมแปลงเอกสารแอบอ้างบริษัทนี้ไปเอาข้อมูลกับบริษัทนี้มาหลอกเราอีกทีหนึ่งทั้งหมดนะครับก็เลยโอเคนะครับสบายใจแจ้งความเสร็จแล้วกลับมานะครับก็หาข้อมูลที่จะรวบรวมไว้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับก็ทำเป็นเรื่องนี้ให้มารู้ว่านี่แหละครับช่องทางของมิจฉาชีพที่มันเกิดขึ้นได้ทุกวันมันเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ที่มีอะไรนะนักการเมืองมีข้าราชการมีนะให้ข้อมูลพวกนี้ไปแล้วเอามาหลอกลวงคนนะครับคนไทยหลอกคนไทยด้วยกันเองนะครับคนมีสีคนที่มีอำนาจคนที่มีเงินคนที่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกพวกเล่ห์เหลี่ยมเอาง่ายๆพวกขี้โกงแล้วกัน ต้องการสิ่งพวกนี้มาเพื่อที่จะทำลาย นะครับคนเพื่อที่จะเอา ที่จะหาเงินในในช่องทางที่แบบ เร็วมากนะครับโอเคนะครับบทสรุปในข้อนี้เนี่ยที่ผมอยากจะเตือนเนี่ยคือคือสิ่งคือข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราไปเห็นเงินเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นเงินเยอะเยอะเนี่ยเห็นกำไรเห็นยอดเงินจากส่วนต่างของไอ้เฟอร์นิเจอร์นะครับบางคนเนี่ย จะยอมที่จะโอนเงินไปมัดจำก่อน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะไอ้คำขู่คำนั้นนะครับบอกว่าถ้าเราไม่โอนเงินหรือไปยกเลิกสัญญาของมันเนี่ยมันจะบอกว่าผิดนะครับพอไอ้เรียกว่ากฎหมายแพ่งของมันนั่นแหละนะฮะ บอกมีด้วยเหรอเราไม่เคยซื้อของสินค้าแล้วมาเจอปัญหาแบบนี้ถ้าเรากรณีที่เรายกเลิกเราซื้อใน Lazada เราซื้อใน Shopee แล้วกดยกเลิก มีใครไม่มาฟ้องเราไม่มีเราก็คืนของคืนเงินทุกอย่างแล้วจบแค่นั้น เนี่ยเคสเนี่ยแปลกนะครับ อันต่อไปนะครับเวลาเราจะ ซื้อเนี่ยก็เช็คแบ็คลิสต์ก่อนชื่อการโอนเงินบุคคลในธนาคารใน Google ก็ได้นะครับว่าธนาคารนี้ชื่อนี้เบอร์นี้มีการโดนแบ็คลิสต์หรือยังนะครับ ไอ้ Who's Call ก็เป็นประโยชน์นะมันทำให้เรารู้ว่าเนี่ยมิจฉาชีพโทรมาแต่ของผมมาดันไม่เตือนหรือผมยุ่งหรือเปล่านี่แหละนะครับผมทำงานยุ่งๆอยู่ผมก็เลยไม่ได้ดูว่าไอ้ Who's Call เนี่ยมันเตือนหรือไม่เตือนนะครับเพียงแต่เรารับสายแล้วเราคุยเสร็จแล้วเราก็ดันไปบอกให้เขา add ไลน์นะครับมิจฉาชีพตัวนี้นะครับบอกว่ามาทางไลน์นะ แล้วโลโก้ในไลน์ของมันเนี่ยตัว เอ่อเขาเรียกว่ารูปโปรไฟล์ในไลน์ของมันเนี่ยจะเป็นรูปที่หันหลังนะครับไม่เห็นหน้า ชื่อเป็นชื่อเล่นเท่านั้นนะครับที่มันใช้ชื่อชื่อเล่นเท่านั้นไม่ใช้ชื่อเต็มไม่ใช้ชื่อจริงนะครับรูปโปรไฟล์เอาสถาบันเบื้องสูงเอามาใส่เพื่อให้ดูน่าเชื่อถือนะครับนี่คือสิ่งที่เจอนะครับทั้งไอ้บริษัทโรงงานและก็ทั้งไอ้ตุ๊กตาตัวแรกนะครับชื่อสั้นๆแค่ชื่อเล่นเท่านั้นนะครับ แล้วมันก็จะเปลี่ยนชื่อไปหลอกคนอื่นเรื่อยๆนะครับนี่แหละ รับรองใครที่เจอแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้ก็ใช่เลยนะครับอันต่อไปที่เราต้องสังเกตอย่างหนึ่งคือเรื่องของข้อมูลบุคคลเนี่ยต้องไล่บี้เลยนะครับชื่ออะไรอยู่ยังไงและเป็นอะไรมีเจ้าหน้าที่มีตำแหน่งอะไรในโรงเรียนนั้นๆหรือสถานที่นั้นๆด้วยนะครับซักกันให้หมดเลยนะครับ ซักกันให้หมดเลย นะครับว่ามันเป็นบุคคลชื่ออะไรมีที่ไหนแล้วก็อยู่อะไรตำแหน่งอะไรนะครับมีอะไรที่มีเกี่ยวข้องกับทางโรงเรียนทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยจดให้หมดข้อนี้ทำให้ผมเองก็บกพร่องเหมือนกันนะครับว่าทำไมเราพลาดในจุดนี้ไปได้ว่าเราไม่เคยซักถามมันทั้งละเอียดหมดเพราะเราเป็นคนที่อย่างหนึ่งเสียข้อเสียอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยซักข้อมูลไม่ว่าคนที่มาติดต่อไม่ว่าลูกค้าก็ตามเราไม่ชอบไปซักไซประวัติหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้แต่ว่ามันเรื่องสำคัญกับการที่เราจะค้าขายนะนะครับอันที่สี่นะครับข้อที่สี่ในเรื่องของการเช็คสถานที่อ้างโรงเรียนไหนโทรไปโรงเรียนนั้นเลยนะครับ อ้าวบริษัทโรงงานนี้ใช่ไหมขอเบอร์ติดต่อแล้วก็ลองไปค้นหาเบอร์ติดต่อโดยตรงอีกทีหนึ่งว่ามีจริงหรือเปล่านะครับบริษัทแล้วก็ เดี๋ยวไป เขาเรียกอะไรไปมั่นใจกับไอ้ข้อความในไลน์ที่มันส่งที่เราคุยกันอย่างเดียวนะครับเอาโทรไปหาบริษัท หาค้นใน Google อย่างเดียวนะครับ เช็คสถานที่ถ้าเช็คสถานที่ไม่ได้ให้สันนิษฐานไปเลยว่าถ้าอะไรที่ผิดปกติตั้งแต่แรกให้คิดว่านี่คือมิจฉาชีพนะครับอ่า แล้วก็ที่สำคัญคือสังเกตในเรื่องของสลิปโอนเงินปลอมถ้าสลิปมาแล้วเงินจะต้องเข้าบัญชีเรานะครับเข้าธนาคารของเรานะครับถ้าเงินเห็นสลิปแล้วเงินยังไม่เข้าอย่าไปคิดว่าเงินเข้านะอย่าไม่คิดว่าการรอหรือการ delay หรือว่าต้องติด วันหยุดราชการอะไรไม่ต้องไปสนใจสนใจที่ว่าการโอนเงินมาแล้วยังไม่สำเร็จเพราะเงินยังไม่ได้เข้าบัญชีเรามันแค่เป็นสลิปปลอมเท่านั้นเองนะครับที่เราสังเกตเพราะว่าพวก เอ ไอ เนี่ยมันทำได้หมดนะครับมันสามารถเขียนพร้อมแล้วก็สามารถที่จะไปเจนออกมาได้เลยนะครับนี่คือเป็นเรื่องที่อันตรายนะไม่ใช่แค่เรื่องนี้อย่างเดียวหลายๆคนที่เขาเจอกันนะครับนะ ก็ข้อนี้หนึ่งก็คือการไร้ตัวตนของบุคคลที่มาติดต่อกับเรานะครับนี่แหละคือไปหาข้อแรกที่ว่าต้อง ซักไซข้อมูลให้ละเอียดแล้วก็ไปดูโปรไฟล์ใน ไลน์ ด้วยนะครับโปรไฟล์ใน ไลน์ เนี่ยถ้าเกิดโปรไฟล์แบบนี้นะครับอย่าเชื่อถือมันเด็ดขาดมันคือโปรไฟล์ปลอมนะครับเป็นโปรไฟล์มิจฉาชีพนะครับ เป็นสิ่งที่ไร้ตัวตนเพราะฉะนั้นอย่าเด็ดขาดนะครับเพราะฉะนั้นเราผมต้องนั่นไว้เลยนะครับ โอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากจะมาบอกเลยว่าเนี่ยคือเป็นเรื่องอันตรายมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนพวกมิจฉาชีพเหมือนปีศาจอะนะครับมันจะเป็นคนไทยหรือเป็นต่างประเทศไม่ว่าจะจากเขมรพม่าหรืออะไรก็ตามนะครับบางทีแล้วเนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยได้มันใช้เบอร์ในประเทศไทยมาหลอกลวงคนไทยได้นะครับจนมีคนเจาะเลยรู้ว่ามีนักการเมืองเนี่ยนะมีส่วนร่วมกับไอ้พวกแก๊งสแกมเมอร์นะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยพวกไอ้ต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็จะมาตั้งเป็นแก๊งนะครับสามารถหลอกลวงคนไทยนะมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะสแกนแล้วก็สามารถที่เป็นสแกมเมอร์นะครับหลอกลวงคนไทยมาแบบเยอะมากเลยนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่างเดียวว่านะครับเดี๋ยวว่านักการเมืองคนไหนนะที่ทำเรื่องนี้เนี่ยเจาะเรื่องนี้นะครับ หนึ่งหนึ่งเสียงของผมเนี่ยเอาไปเลยนะครับเอาใจผมไปเลยให้ไปเลยนะครับ แต่มันก็มีนะที่พรรคการเมืองที่ทำแบบนี้นะมันก็ยังเป็นข่าวอยู่ทุกวันนี้ กำลังเป็นข่าวนะทุกวันนี้ผมก็ยังมีคนโทรมาแล้วยังมา มาทำการที่จะหลอกเรานะครับเพียงแต่เราเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์ที่การโดนหลอกซะทีเดียวนะครับแต่ว่าเรามีประสบการณ์จากการที่เราได้ดูได้รับข่าวสารมากๆเราก็เลยรู้ว่าเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องนี้พอเราเอะใจปั๊บเนี่ยนะเราก็ต้องรีบไปดูข้อมูลเลยเอาละรู้สึกว่าผิดปกติแล้วนะครับผิดปกติตรงที่ว่าเราอาจจะโดนหลอกได้นะครับเราอย่าไปตื่นเต้นกับสิ่งที่ ออเดอร์คอมพิวเตอร์สิบเครื่องโอ้โหดีดีดีใจมากเลยนะครับที่จะได้ออเดอร์นั้นแต่จริงๆแล้วไม่จำเป็นนะครับอย่าต้องระวังเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเงินมันเป็นทำให้เราอะไรที่มัน หลายๆคนนะ นะครับเขาเรียกว่าติดกับดักนะครับติดกับดักในเรื่องเรื่องพวกนี้ได้นะครับ โอเคครับเรื่องนี้เป็นการเอามาแชร์กันครับ มันอันตรายมากนะครับเอามาแชร์กันนะครับแล้วก็ช่วยกันระมัดระวังแล้วก็เฝ้าระวังว่ามันอาจจะเกิดอย่างนี้ไม่ว่าทุกอาชีพไหนก็ตามแม้แต่อาชีพที่ผมทำอยู่นะครับเป็นช่างคอมพิวเตอร์เป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ ที ผมก็ยังจะต้องระมัดระวังเลยครับอาจจะโดนได้นะครับอย่างสมัยแต่ก่อนโดนเรื่องของเขาเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่าพวกตรวจลิขสิทธิ์ปลอมนะสมมติทุกวันนี้ก็จะมีมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับพวกสแกมเมอร์พวกมิจฉาชีพพวกนี้เกิดได้ทุกวี่ทุกวันนะครับไม่มีทางจับหมดนะครับถ้าตราบใดที่ยังมีคนมีสีมีนักการเมืองมีผู้มีอิทธิพลในประเทศของเราร่วมมือกับ บุคคลเหล่านี้นะครับหรือลงลงมือทำร่วมงานกับบุคคลเหล่านี้พวกเราก็ยัง อยู่ใน สภาวะที่ไม่ปลอดภัยนะครับโอเคนะครับทั้งหมดนี้ก็ความปรารถนาดีจากร้านและช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้เนื้อหาดีๆเรายังมีให้มาติดตามรับชมอีกนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ